สวัสดีครับพบกับแอดมินทานะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยนะครับวันนี้นะครับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มีนาคมนะสำหรับฮานอยเมื่อวานนี้ก็เด้งอยู่นะครับ <coughs> เด่นนะครับสามแถววันนี้แถวแรกปกติครับเจ็ดเก้ามากับสองแปดหนึ่งศูนย์แถวที่สองพิเศษหนึ่งหกมากับเจ็ดเก้าสองศูนย์ครับแล้วก็แถวที่สาม วี ไอ พี หกแปดมากับเก้าสี่ห้าเจ็ด ดึงเด่นวันนี้เด่นไปที่นะครับเจ็ดกับเก้านะมากับหนึ่งหกสองศูนย์ เจ็ดมาเจ็ดเก้าครับเจ็ดหนึ่งครับเจ็ดหกเจ็ดสองเจ็ดศูนย์ เก้ามาเก้าหนึ่งครับเก้าหกเก้าสองเก้าศูนย์ หลักร้อยแปดครับ แปดเจ็ดเก้าครับแปดเจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดหกแปดเจ็ดสองแปดเจ็ดศูนย์แปดเก้าหนึ่งครับแปดเก้าหกแปดเก้าสองแปดเก้าศูนย์นะครับสำหรับหวยมาเลยเอ้ยหวยฮานอยนะครับ เน้นนะครับไปที่เจ็ดหนึ่งเจ็ดหกเจ็ดเก้าสามชุดเนาะแปดเจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดหก แล้วก็แปดเจ็ดเก้านะครับ ขอโชคดีครับสำหรับฮานอยวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มีนาคม ขอให้สามตัวแตกตรงๆครับโชคดีครับ